หลวงคำมีปีติชื่นเกินน้ำลายเหือดบักใหญ่ ใช้ชนะอยู่ข้างหน้าพอปานฟ้าเป็นกองทาง ลูกปูหลงกับผ้ามางแต่ทายางเข้ามากวนจุดชนวนลาคาปานีไฟมาสุมก่อน เมียก็นอนเคียงไกลบ่สนใจบ่เอื้ออาว ใจเป็นห่วงที่ดาสาวมานี่แก้วลูกเจ้าฟ้าบ่มีมือ ว่าเสียง ผู้ฟัง ถ้าเรามาน้องผมนี่ซื้อหลวงคำนี้หน้าตาดีแต่ใจคนมาซื้อโต้คือคำบอกมีพอในคือโหราศาสตร์ขปุ่นมีแม่น่ะคือคุณท้าวรัศมีในหัวใจตอนนี้ว่าได้คิดน้ำหัวผันเมียของหลวงคำมีที่กำลังตั้งท้องในสมองตอนนี้วางแผนการกับเมียใหม่มะลิแก้วลูกเจ้าฟ้าบิดาคอยกระทรงเสริมพี่น้องเอ้ยเฮ้ย พวกสูนะ เห็นดีเห็นงามกับกูบ่ ที่กูได้เป็นอำมาตย์ สหายคู่บุญขององค์ชายจักรพรรดิและพ่อหนำซ้ำยังได้เป็นผัวของมณีแก้วอีก <laughs> นี่แหละเขาว่า ยิ่งนก นัดเดียว ยิ่งเนี่ยมาสู
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
ยิงอยู่นัดเดียวในนกสองตัว
ครับผ่านไป
โอ้ยเนาะ
กูบอกแล้วว่าจะ
เอาไหมเอาไหม
ยิงปืนนัดเดียว ได้นกตัวเดียว
สองตัว
ยิงนกนัดเดียวเอา
ยิงปืน
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
เออ
หยอกซื้อๆดอก
กูบอกแล้วว่าจะกินเหล้าปลอมวะ
อยู่พานพ่อมีแต่เหล่าปอบอีหามึง
เนี่ย
แม่งปวดหัวเพื่อเพื่อเพื่อนี่แหม่ พวกซุยดีครับหัวฮะ
โอ้ยอยากกูได้เห็นดีเห็นงามแล้วสมองซัวกว่านี้เนาะสู
บอกไปฮะ โอ้ยหากินสินเลย
อุ้ยเห็นอย่างสิเขาว่ากินมดโตคอยรอด
ไม่ได้กินได้แต่ไข่ไพ่กระเป๋าป่านมาเป็นเจ้ามือเลขเลย
เอามาขายมาเก็บหนี้ค่าเลขก็
นี่มาหาเขาบอกเรื่องภาษา
แม่ง
มาเก็บเหรียญค่าเลข
มาเก็บหนี้ค่าเลขอีนึงเส้นเลขกูอยู่อุดรหนีค่าเลขมาเห็นงานอยู่ชลบุรีเดี๋ยวนี้
มาทำความของทีนั่นแค่
แม่พอบอกว่าทีมันบอกว่าพอหมอลำมือนี่
หลวงขมีเอ้ยเพื่อนเศร้าจีสัวมันเป็นกรรม บาปที่กินผันมึงตาย น่าลกหลวงพระเดี๋ยวเด้อหมู หากเล่านี่บ่หักระบวงดีกับตัวเขาคงบ่เกินหมูดอกหลวงคำนี้
ไม่แล้วท่านหลวง ถ้าเรื่องนี้คุณท่าบอสีก็ว่าผ่านหัวล่ะ เจ้าสีเหตุจังไดท่านหลวง เนี่ย หน้ายาวๆสมองก็มี คิดเบิ่งให้มันดีๆก่อนนะท่าน
หุบปาก ปากที่โต เดี๋ยวสิถือโตดื้อว่าจากวันเก่ง คนที่เก่งสอนเจ้าตายนั่นก็ว่ามา ให้ดาบผู้สอนให้สูจื้อได้หรือว่าบอก
บ่จื้อ
ปากที่กระโดดปากเมื่อปากสมอง
สามารถสี่อย่าง
ถ้าไม่เห็นดีแค่กูหรอใส่หัวจะมากูไปเลย
ออกไป
สิไปบ่ไป
ออก หน้าด้านเว้ยไม่ได้หน้ายาว
สู้ยังมาเถียงมันสู้เถียงอะไรสู้กับเถียงว่าชนะดอกคนหนาแนวว่าเถียงคนเก่งจะโอ้โห
มึงบอกดีๆนะ
เนี่ย
เขาโอนมึงไปดิ
โอนเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
มึงโอนแล้วแต่ว่ากูใช้
แต่แกว่าเขาโอนไว้หรอกูจะกล้าได้หัวหน้า
อีสา
ไม่ยังบอกโลก
เฮ้ย
โอ้โหโอ้
ใจเย็น
คือปากเตรียมปากเลยล่ะ
เขาโอนเงินแล้วมันก็เก่งข้างเนาะ
เก่งที่เรากลัวแล้วว่าเราปลอมมันออกฤทธิ์แรง
โม่เอิญผู้ใดมาแต่เขาโกงมือขาเทศกู
โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยกูเมาแล้วกูโทรเรียกเมียมึงมาแล้ว
ไม่ได้แก้วเหรอ
เรียกว่ามันอีแก้วแม่งสีบัวผันตัว
บัวผันว่าไม่ได้อย่างไรเนี่ย
เอาก็เรียกมันมาสลองกินเหล้าปลอมเหรอ
โอ้ยถามเลยเนาะ มึงไปกินเหล้าปลอมมึงเลยมึง
เปล่าเปล่าเปล่ามา
ห่อนใช่ไหม
แรงมาอย่างโง่
แม่อยากกอดลูกสะใภ้ใจใหญ่ๆไปเด้อค่ะ
มึงเชี่ยเลยเด้อ
ผัวจะทำผิดไปแม่เอ็นดูเจ้า อดทนเอาเด้อลูกหลาปัญหามีบ่พ้นผ่านคิดเห็นหลานผู้อยู่ทองสิมารวมรวมสกุล
มึงอย่าไปเอาเขา
เขาสากรเด้อลูกหลาเด้อ
ขอบพระคุณไปแล้วเพราะอบอุ่นแบบย่ำหนาว พ่อของเขาไปเอาเมียคิดถึงบ้านแล้วใจหน่อย ลูกสิคอยมันนั่นพวกพันนั่งให้กอดงาน น้ำตาไหลออกแล้วมันคงซ้ำกว่าระบบแล้วจ้ะแม่จ๋า
คุณท้าวรัศมี คุณท้าวสิจัดการเรื่องนี้จังไหน หรือว่าตัวคุณท้าวเองรู้เห็นเป็นใจกับครอบครัวในครั้งนี้ฮะ
คุณท้าวบัวศรีเอ้ยฉันกับอะไรพร้อมสองพ่อลูกนั่นคือกัน สงสัยคุณบัวผันผู้เป็นนางสะใภ้ ใจเย็นๆคอยบอกคอยจากกันกันเลยดอกเดี๋ยวสิจัดการให้เดี๋ยวนี้ละ
เจ้าไปจัดการเดี๋ยวนี้
สา เฮ้ยมึงก็เปิดได้ไหมนั่น
เอาคนไอออนมาบอกว่าให้ปิดไว้เนาะ
ไปบอกหลวงคำมีให้แม่เนี่ย
บอกว่า
ไปบอกว่าให้ไปยกเลิกงานแต่งกับพระธิดามณีแก้วเดี๋ยวนี้เลย
วีขอสิเตะเมื่อความไม่ลำบากปากกงไม่ได้หรอแม่
มาสา มึงมาโหดอีนี่ว่าแม่นี่เป็นแม่มึงไงนี่
แต่ว่าแม่ล่ะค่ะขันมูกูเตะแล้วค่ะ
มึงก็บอกว่าเป็นยังเลย
มันไปบอกยกเลิกกันไหนขอแก้ความไม่แห้งแล้วพูดไปแค่กับลูกสาวเจ้าลูกชายเจ้า กูเมาเห็นมันนี่เป็นลูกสาวมาแล้ว
กูใส่สุดๆผู้แรงน้ำแม่กับว่าได้อีไฮ ตั้งกินกูรด
แอนกินอะไรไปเจ๊โอ้ไอ ไปคุยกับเมียเจ้า
เอือดเย็นที่สิตาย
ไป ไปสนามกบ
เฮ้ย
พี่น้องเคยเห็นว่านกกับเขียดกันหน้าจ้องหน้ากัน
ครับ สวัสดีทุกคนครับป้าดมาหาอายหอมบอกฮอทีนี่คิดฮอดคิดถึงผัวสันเนาะเดี๋ยวนี้
พี่หลวง
โอ้ยมาหอกไปละแตกออกอีปอบมึงเอ้ย
เดี๋ยวมันพวงมาไล่ขาดวะล่ะ
มันออกอีเดียวติ
ถ้าบ่หักตั้งแต่แรกอย่ามาอ่อยว่าจ่า
บ่หักจังได๋เขาก็หักตัวเดี๋ยวนี้แหม
ตัวให้บัวผันเสียทางย้อมไม่จดตั้งอ่อง
อย่าใส่เสียงให้กับผัว
ขันว่าเห็นแกลูกหน่อยบัวผันสิบอสตื่น สิหาผัวใหม่มานอนสอน มาอ้อยให้ขัดใจ มาหากู แล้วมาเอากูเห็นอย่างหาพี่หลวง
โอ้ย ขัดผัวมึงมาหักมึงเขาสิสี่มึงกี่ปอบโอ้ย เว้ย อีนี่เนาะ
จากของ ก็ย้อนว่าผัวหักนี่ตัวจะได้เฮ็ดแบบนี้ ที่เขาไปอยู่ในเวียงในวังน่ะย้อนว่าอยากให้ลูกให้เมียให้แม่เฒ่ามีฐานะที่ดีขึ้นในตัวเจ้าของ
พี่หลวง
จ๋า
เราอีหลีเป็นบอที่ลา
บอกอีหลีล่ะเนาะ
น่ารักที่สุดเลย
ท่านหลวงบอกแบบนี้แม่ใจอ่อนลงมาถ้าว่าเป็นคือคำจ่ายาสุวังมีสุขได้นั่นหลวง
แม่นแล้วหลวงคำมี อายได้ถือว่าฝากผีฝากไข่ไว้น้ำตัวแล้ว คันโตเฮ็ดให้บัวพันต้องเสียใจอีกเถื่อก็อย่าหาว่าอายว่าเตือน
โอ้ยบอกกล้าเฮ็ดดอกอ้ายป้าบัวพันธุ์แม่ บอกกล้าเฮ็ดให้บัวพันธุ์เสียใจดอกบอกเจตนาเขาไปแล้ว
ออกไป
ท่านไอสันไม่ดองจะพ่อใจไป
พ่อใจป่านยกภูเขาออกจากอกเลยไปดอง
เอาไปจังสันก็ไปโลด
มึงต้อง มึงต้องดีใจนะผัวมึงผัวมึงได้สี่สองหีปอบมึง
เฮ้ย อ้ายอะไร
ภาษาเจตนาเราอยากได้เมียสองคน